เมขลาลอดแก้ว
ถูกครับ
ได้ เริ่ม
แก้วน้ำมา
แก้วน้ำมา
โอ้โห
พระ
พระมณีมา
เอ่ออุทัยเทวี
อุทัยเทวี
โอ้ เงาะป่าจัง ชา
หอยสังสังทองสังทอง
ไก่ทองถูกต้อง
ปลาบูทอง
ปลาบูทอง
แค่ทำปากกับพุ้งนี่เลย
สังทอง
สังทอง
เก่งมากทำหอย เอ่อม้าในมังกรเอ่อจระเข้อะไรวะม้า อะไรวะพญานาค สองใจกวนทองกวนทองสองใจคุณเจ้าแผน
ถูกครับ
อะไรวะ
ขวัญฟ้าหน้าดำ
ผ่านฟ้าหน้าดำมา
เมขลาลอดแก้ว
ถูกครับ
ได้
นางสิบสอง
นางสิบสองมาคุณจิ้งหรีดขาว
ไม่ข้าม
ข้าม
เอ่อ
อะไรอะ
หนุมาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
รามเกียรติ์
ข้ามไหม
ข้ามข้าม แม่ขลา นางฟ้า เอ่อใครวะรามเกียรติ์
ข้ามครับ
ข้ามโอ้โห
เท้า ม้าพยศ
มีคำว่าเท้าครับเท้าอะไร
แสนเท้าแสนปม
เท้าแสนปม
โอ้เท้าแชร์ สี่กุมาร
สีอะไรกุมารสียอดกุมารถูกต้องมา
เอ่อ อะไรวะ
ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
โอ้โหได้หรือเปล่าไม่รู้ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ตะกี้ที่ข้ามข้ามกันไปนะก่อนเท้าแสนปมมีพระมหาชนก จันทโคลบนะฮะพระสุทนมโนรา ขอมดำดิน โอ้โห
ทำไม่ถูกเลย
ยากมาก
ทำไม่ถูกอะ